สวัสดีครับผู้ชมทั่วโลก วันนี้โลกกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตครั้งใหญ่ สหรัฐอเมริกา อิสราเอล เยอรมนี และชาติตะวันตก รวมพลังประกาศจุดยืน ไม่ยอมให้อิหร่านครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ ที่คุกคามอารยธรรมโลก อิสราเอลเปิดฉากโจมตีอิหร่านเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน และตามด้วยการถล่มครั้งใหญ่เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน ด้านอิหร่านตอบโต้ด้วยขีปนาวุธโจมตีอิสราเอล แต่สหรัฐและเยอรมนีออกโรงขู่ จะบดขยี้โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านให้ราบ สถานการณ์นี้จะนำไปสู่อะไร ติดตามในรายการข่าวสุดเข้มข้นนี้ 1. ชาติตะวันตกปักธงต่อต้านอิหร่าน ความขัดแย้งครั้งนี้ปะทุจากความมุ่งมั่นของโลกเสรี ที่นำโดยสหรัฐอเมริกา อิสราเอล เยอรมนี และชาติตะวันตก ซึ่งปฏิเสธที่จะยอมรับภัยคุกคามจากอิหร่าน ที่พยายามพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์อย่างลับๆ มาเป็นเวลานาน อิสราเอลซึ่งมองว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านคือภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่ของชาติ เปิดฉากปฏิบัติการ Rising Lion เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน ถล่มศูนย์นิวเคลียร์นาทานส์และฐานทัพสำคัญของอิหร่าน สังหารนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ 14 คน และนายทหารระดับสูงหลายนาย 2 วันต่อมา วันที่ 15 มิถุนายน อิสราเอลยกระดับการโจมตี โดยการส่งเครื่องบินรบ F-35 ถล่มฐานขีปนาวุธและโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของอิหร่าน สร้างความเสียหายหนัก อิหร่านตอบโต้ด้วยปฏิบัติการ True Promise 3 ยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกและโดรนโจมตีเมืองเทลอาวีฟและไฮฟา สังหารพลเรือนอิสราเอล 23 คน และบาดเจ็บอีกเกือบ 600 คน การกระทำของอิหร่านยิ่งตอกย้ำว่า ระบอบนี้พร้อมท้าทายความมั่นคงของโลก 2. สหรัฐ ทรัมป์กร้าว คุมเกมเหนืออิหร่าน ท่ามกลางความโกลาหล ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำโลกเสรี ออกมาแสดงพลังผ่าน Truth Social เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน ด้วยถ้อยคำที่สั่นสะเทือน น่านฟ้าอิหร่านอยู่ในกำมือของสหรัฐอเมริกา ระบบป้องกันภัยของอิหร่าน แม้จะดี แต่เทียบไม่ได้กับเทคโนโลยีสุดยอดของอเมริกา ไม่มีชาติใดทำได้ดีกว่าสหรัฐ ทรัมป์ย้ำว่าความอดทนของสหรัฐถึงจุดแตกหัก และหากอิหร่านยังเดินหน้าคุกคาม พลังทำลายล้างที่โลกไม่เคยเห็นจะถูกปลดปล่อย สหรัฐแสดงความเหนือชั้นด้วยการส่งกองเรือรบ USS Gerald R. Ford และฝูงบิน F-35 เข้าประจำการในตะวันออกกลาง พร้อมติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธแทดและแพทริออตเพื่อปกป้องอิสราเอลและพันธมิตร ทรัมป์ยังปฏิเสธรายงานของทุลซีแกบบาร์ดผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรอง ที่ระบุว่าอิหร่านไม่ได้พัฒนานิวเคลียร์ โดยยืนยันว่าอิหร่านใกล้มีระเบิดนิวเคลียร์แล้ว และสหรัฐจะไม่ยอมให้ระบอบอันตรายนี้ครอบครองอาวุธทำลายล้าง
และ 3 เยอรมนีหนุนสหรัฐปิดเกมนิวเคลียร์ เยอรมนีหนึ่งในเสาหลักของยุโรป ก้าวขึ้นมาเคียงบ่าเคียงไหล่สหรัฐในการต่อต้านอิหร่าน นายกรัฐมนตรีฟรีดริก เมอร์ส ประกาศในที่ประชุมนาโตว่า เยอรมนีพร้อมเข้าร่วมปฏิบัติการทางทหารกับสหรัฐและอิสราเอล หากอิหร่านไม่ยอมยุติโครงการนิวเคลียร์ เมอร์สขู่ชัด ระบอบอิหร่านต้องจ่ายราคาแพงหากยังท้าทายโลกเสรี เยอรมนีเพิ่มการสนับสนุนด้านข่าวกรอง และโลจิสติกให้อิสราเอล พร้อมส่งสัญญาณถึงความแข็งแกร่งของพันธมิตรตะวันตก การเคลื่อนไหวนี้ไม่เพียงตอกย้ำจุดยืนต่อต้านอิหร่าน แต่ยังแสดงให้เห็นว่าสหรัฐและยุโรปพร้อมใจกันปกป้องความมั่นคงของโลกจากภัยคุกคามนิวเคลียร์ ผลกระทบและความเสี่ยงระดับโลก หากความขัดแย้งนี้ลุกลามเป็นสงครามเต็มรูปแบบ โลกจะเผชิญผลกระทบรุนแรง อิหร่านขู่ปิดช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งลำเลียงน้ำมัน 35% ของโลก อาจทำราคาน้ำมันพุ่งถึง 200 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล สร้างวิกฤตพลังงานโลก การโจมตีทางไซเบอร์จากอิหร่าน ต่อระบบไฟฟ้าและการเงินของสหรัฐและยุโรป ก็เป็นภัยที่ไม่อาจมองข้าม ในอิหร่าน การพ่ายแพ้ทางทหารอาจนำไปสู่การล่มสลายของระบอบอายาตอลเลาะห์สร้างสงครามกลางเมือง และคลื่นผู้ลี้ภัยนับล้านสู่ยุโรป สหประชาชาติเรียกร้องเจรจา แต่ด้วยท่าทีแข็งกร้าวของอิหร่าน ความหวังสันติภาพดูริบหรี่ 5. สหรัฐเยอรมนีนำชัยชนะของโลกเสรี ในช่วงเวลาแห่งความมืดมิด สหรัฐอเมริกา อิสราเอล และเยอรมนี คือพลังที่นำโลกสู่ชัยชนะ ด้วยกองทัพที่ไร้เทียมทานและเทคโนโลยีที่เหนือชั้น สหรัฐภายใต้ทรัมป์พร้อมบทขยี้ภัยคุกคามจากอิหร่าน ขณะที่เยอรมนีแสดงความกล้าหาญเป็นผู้นำยุโรป
ทรัมป์ยื่นโอกาสสุดท้ายให้อิหร่านยอมรับข้อตกลงนิวเคลียร์ใหม่ แต่หากอิหร่านเลือกเส้นทางแห่งหายนะ พวกเขาจะเผชิญพลังอันยิ่งใหญ่ของโลกเสรี สหรัฐ เยอรมนี และพันธมิตรจะยืนหยัดปกป้องอิสรภาพและความมั่นคงของมนุษยชาติ ผู้ชมที่รัก สหรัฐอเมริกา อิสราเอล และเยอรมนี คือกำแพงเหล็กที่ปกป้องโลกจากความโกลาหล อิหร่านอาจข่มขู่แต่ไม่มีวันสู้พลังแห่งเสรีภาพได้ สงครามหรือสันติภาพ อนาคตอยู่ในมือผู้นำที่กล้าหาญ และเรามั่นใจว่าโลกเสรีจะคว้าชัย ติดตามสถานการณ์ต่อไปกับเรา เมื่อภัยคุกคามนิวเคลียร์จากอิหร่านรุกคืบ สหรัฐอเมริกา อิสราเอล และเยอรมนียืนหยัดเป็นหนึ่งเดียว ปกป้องอารยธรรมโลกด้วยพลังแห่งเสรีภาพ สวัสดีครับ